ท่านผู้ชมครับผมมายืนอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งนะครับที่เชียงรายวันนี้เองสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศรวมทั้งคณะนักศึกษาศิษย์เก่าสจวนโยบายรุ่นที่ 5 มีโอกาสมาเรียนรู้นอกห้องเรียนครับวันนี้เองเราเอาเรื่องหลักศาสนาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมครับด้านบนนี้นะครับเป็นอาคารซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่มีความสำคัญยิ่งพระอาจารย์พบโชคเป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหลักการทางศาสนาสอนให้พวกเราได้รู้นะครับชาวสจวทั้งหมดหรือประชาชนคนไทยได้รับทราบว่าการที่เรายึดโยงหลักศาสนาจะเป็นเรื่องจรรโลงจิตใจของสังคมประเทศไทยของเราครับจะเห็นนะครับว่าในภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของหลักการในการบริหารจัดการกันมากมายมโหฬารเลยครับมีทั้งประชาชนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับสิ่งนี้ครับสจวหรือสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงเลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนแนวความคิดบูรณาการให้เกิดการสร้างความตระหนักให้กับเยาวชนต่างๆของประเทศไทยของเราครับวันนี้เองทั้งวันครับพวกเราชาวสจวหรือสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศโดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษาหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสมาแบ่งปันความรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยภาพรวมนะครับว่าที่นี่เองเนี่ยมีวิธีการในการจัดการในเชิงพุทธศาสนาอย่างไรและกระบวนการดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยนะครับพระอาจารย์พบโชคท่านพยายามรังสรรค์ผลงานที่จะเกิดขึ้นกับสังคมประเทศไทยของเราครับสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เกิดความงดงามแล้วเราน่าจะเอาไปเป็นแบบอย่างที่เกิดความสำคัญกับสังคมในปัจจุบันครับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้จะเห็นนะครับว่าการที่เราไปอบรมไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่างๆหลากหลายทำให้เราได้เห็นครับนั่นคือการบูรณาการอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้ระบบของความคิดมาบูรณาการต่อกันและกันหรือการสร้างภาคีเครือข่ายเป็นสิ่งสำคัญยิ่งครับสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงเลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องรังสรรค์ผลักดันทั้งภาครัฐภาคเอกชนตำรวจทหารเข้ามาร่วมกันครับเป็นการบูรณาการเราในระบบไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรต่างๆที่สถาบันเป็นผู้จัดนะครับหรือหลักสูตรที่เป็นเรื่องของการปฏิบัติการยังมีหลักสูตรเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทางสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงได้มีโอกาสแบ่งปันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเอาเครือข่ายภาคีต่างๆมาร่วมรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดความรักชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นครับช่วงนี้นะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศทั้งหมดนะครับว่าพวกเรานั้นทำอะไรบ้างครับขอพักสักครู่ครับ